คำว่ายักษ์หมายถึงอะไรที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ เช่นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ หมึกยักษ์ ซึ่งก็มีทั้งที่คนเราจงใจสร้างขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าปกติ หรือบางทีก็เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เพียงแต่น้อยครั้งที่คนจะเคยได้เห็น แล้วคนยักษ์ล่ะ ถ้าไปเปิดดูนิทานหรือเรื่องเล่าต่างๆ จะพบว่ามีการเล่าเรื่องยักษ์ด้วยกันในหลายพื้นที่ทั่วโลก อย่างนิทานก็มีเด็กชื่อแจ็คปีนต้นถั่วทะลุเมฆขึ้นไปเจอยักษ์ เรื่องในคัมภีร์เกี่ยวกับเดวิด หนุ่มน้อยที่ฆ่ายักษ์โกไลแอทด้วยการขว้างหิน อลังการหน่อยก็ลิงรบกับยักษ์ในรามเกียรติ์ แล้วยักษ์ล่ะมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า วันนี้เราไปค้นคว้าพร้อมกันกับ ห้า เรื่องที่ทำให้เชื่อว่ายักษ์เคยมีอยู่จริง หนึ่ง ความเชื่อเรื่องยักษ์จากทั่วโลก เริ่มจากไทยเราเองก็มีความเชื่อเรื่องยักษ์ว่าเป็นเทวดาจำพวกหนึ่ง มีหลายระดับชั้น ซึ่งระดับชั้นสูงจะมีวิมานอาศัยเหมือนเทวดา มีแก้วแหวนเงินทอง และมีบริวารคือยักษ์ชั้นกลางคอยรับใช้ เขี้ยวจะงอกออกมาเวลาโกรธเท่านั้น ที่มาเกิดเป็นยักษ์เพราะทำบุญด้วยความโกรธ มักขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูกล่าวว่าพระพรหมได้สร้างยักษ์ขึ้นเพื่อให้ดูแลปกปักรักษาแหล่งน้ำ ยศชั้นจะต่ำกว่าเทวดา แต่มีทรัพย์มากและชอบดื่มกิน ซึ่งที่เรียกยักษ์ก็หมายถึงผู้หิวอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ศาสนาคริสต์มีการกล่าวถึงยักษ์ชื่อโกไลแอทที่ทรงพลังและรบเก่ง แต่ก็ยังต้องมาแพ้เด็กเลี้ยงแกะที่ชื่อเดวิด ส่วนชาวจีนก็มีความเชื่อเรื่องยักษ์ชื่อผานกู่ สร้างโลกด้วยการใช้ขวานจามหยินและหยางออกจากกัน หยินกลายเป็นโลก ส่วนหยางเป็นท้องฟ้า และใช้ตัวเองยืนคั่นโลกกับท้องฟ้าไว้ให้ห่างกัน จบจนผ่านไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี ผานกู่สิ้นชีพ ลมหายใจของผานกู่ก็กลายเป็นลม เสียงเป็นสายฟ้า ตาขวาเป็นดวงจันทร์ ตาซ้ายเป็นดวงอาทิตย์ ร่างกลายเป็นภูเขาและที่ราบสูง เลือดกลายเป็นแม่น้ำ เหลือบรายบนขนตามร่างกายไปเป็นสัตว์ต่างๆ ชาวมุสลิมเองก็มีความเชื่อในเรื่องญิน ยักษ์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาจากไฟให้มาเชื่อฟังมนุษย์ แต่ญินไม่ยอมเพราะถือว่าตัวเองเกิดจากไฟ ส่วนมนุษย์เกิดจากดิน ตัวเองสูงส่งกว่าจึงหาทางแกล้งให้มนุษย์ทำความเลว เพื่อให้พระเจ้าเห็นว่ามนุษย์เองก็ไม่ต่างอะไรกับพวกตน ญินสามารถเห็นมนุษย์ได้ แต่มนุษย์จะไม่สามารถเห็นญินได้ แถมญินยังแปลงกายเป็นอะไรได้สารพัด สิ่งผิดปกติหรือผีทั้งหมดล้วนเกิดจากญินทั้งสิ้น ชาวสแกนดิเนเวียก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับยักษ์ที่อาศัยอยู่ในป่าลึกห่างไกลผู้คน เรียกกันว่าโทรล ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อเรื่องยักษ์เรียกว่าโอนิ ตัวใหญ่ผิวสีส้มหรือสีแดงมีเขาบนหัวอาศัยอยู่ตามภูเขาหรือป่า หรือจะเป็นยักษ์ ogre หรือออร์กในตำนานของชาวตะวันตกที่ชอบจับคนกินโดยเฉพาะเด็กๆ เรื่องของยักษ์ในความเชื่อต่างๆเหล่านี้อาจจะฟังดูเป็นแค่เรื่องแต่ง แต่ถ้าหากจับบางตอนมาดูก็จะพบว่ายักษ์นั้นมีรูปร่างสูงใหญ่และชอบกินเนื้อ แรงเยอะดูจะไม่ค่อยฉลาดเหมือนๆกัน แต่ต่างเอามาเสริมเติมแต่งกันไปตามจินตนาการ เป็นไปได้หรือไม่ที่คนในสมัยโบราณอาจจะเคยเห็นยักษ์จริงๆ หรือเคยอยู่ร่วมกับยักษ์มาก่อน สอง โครงกระดูกยักษ์ที่เอกวาดอร์ ที่พิพิธภัณฑ์ในเอกวาดอร์มีสิ่งหนึ่งซึ่งพิพิธภัณฑ์อื่นไม่มี นั่นคือโครงกระดูกของยักษ์ที่สมบูรณ์แบบและเป็นของจริง ที่มีความสูงถึงเจ็ดเมตร เป็นโครงกระดูกผู้หญิงที่มีอายุราวหกร้อยปี จากการคาดคะเนและยังมีการพบอีกหลายโครงกระดูกในเอกวาดอร์ ซึ่งบางโครงกระดูกมีอายุถึง หนึ่งหมื่น ปี นอกจากนี้ยังมีการค้นพบบริเวณที่น่าจะเคยเป็นที่อยู่ของเผ่ายักษ์มาก่อน บนภูเขาซึ่งเรียกกันว่า The Lost City of Giants หรือเมืองของยักษ์ที่หายสาบสูญไป พบทั้งบริเวณที่มีหินก้อนใหญ่มาเรียงกันอย่างปราณีตด้วยฝีมือของพวกเขา รวมทั้งรอยเท้าที่ฝังอยู่ในหินที่มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติมาก รวมไปถึงเครื่องมือเครื่องใช้ขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่ขนาดที่คนทั่วไปใช้ได้ สาม Lovelog Cave มีเรื่องเล่าของชนเผ่าอินเดียแดงในรัฐเนวาดาเกี่ยวกับเผ่าหนึ่งที่ชอบกินคน มีผมแดงและตัวสูงใหญ่ เรียกกันว่า Si te cah มีนิสัยที่ดุร้ายไม่ยอมเจรจาใดๆ มีเขียนไว้ในหนังสือของซาร่า วินนามอกกา ฮอปกินส์ ลูกสาวของหัวหน้าเผ่าอินเดียแดง ซึ่งเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า มีการสู้รบระหว่างเผ่าของตนและเผ่ายักษ์กินคนนี้ และศึกใหญ่ได้ไล่ต้อนพวกยักษ์ให้หนีเข้าไปยังถ้ำที่ต่อมาชื่อ Lovelog จากนั้นก็ยิงธนูไฟดักอยู่หน้าปากถ้ำเพื่อไม่ให้พวกนั้นเดินทางออกมาได้ ซึ่งก็ได้มีนักสำรวจได้เข้าไปสำรวจในถ้ำและพบสิ่งของเครื่องใช้และกระดูกคน รวมถึงซากมัมมี่เป็นจำนวนมาก และรองเท้าแตะขนาดยาวถึง สิบห้า นิ้ว ซึ่งกระดูกที่ค้นพบได้ถูกเจ้าหน้าที่รัฐยึดไปหมด แต่อย่างน้อยรองเท้าก็ยังเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันได้ว่ามียักษ์อยู่ในถ้ำจริงๆ เหมือนเรื่องที่ลูกสาวหัวหน้าเผ่าเล่ามา สี่ Patagon ชาว Patagon ได้ชื่อว่าเป็นเผ่ามนุษย์ยักษ์ที่อาศัยอยู่ที่พาทาโกเนีย ทางใต้สุดของอเมริกาใต้ ภายใต้การควบคุมของอาร์เจนตินาและชิลี ถูกพูดถึงครั้งแรกในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ โดยเฟอร์ดินานด์แมกเกลแลน และลูกเรือของเขา ในขณะที่สำรวจไปตามชายฝั่งของอเมริกาใต้ พวกเขาได้บังเอิญเจอเผ่านี้ ซึ่งสูงเฉลี่ยเป็นสองเท่าของคนทั่วไป พวกเขากำลังร้องเพลงและเต้นอยู่อย่างมีความสุขบนชายหาด เฟอร์ดินานด์และลูกเรือจึงเข้าไปติดต่อด้วย ยักษ์พวกนั้นได้ชี้ไม้ชี้มือขึ้นไปบนฟ้า เหมือนจะบอกว่าพวกของแมกเจลแลนมาจากสวรรค์อีกด้วย จากนั้นก็มีการบันทึกการพบเจอเรื่อยมา ทั้งการพบชาว Patagon สูงกว่า สอง เมตร การเห็นศพร่างกายใหญ่โตเกือบ สี่ เมตรหรือรายงานการปะทะกันระหว่างลูกเรือกับชนเผ่าที่สูงผิดปกติบริเวณแถบนั้น แต่สุดท้ายทั้งหมดก็ถูกหาว่าเป็นเรื่องโกหก หรือบอกว่าเป็นการกะขนาดผิดของนักเดินเรือในสมัยก่อนบ้าง ทำให้เรื่องค่อยๆหายไปตามกาลเวลา ห้า รามเกียรติ์ เรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง รามเกียรติ์นั้นมาจากรามายณะของอินเดีย กล่าวถึงพระรามที่พากองทัพลิงรบกับยักษ์ซึ่งเป็นวรรณคดีที่สนุกอีกเรื่อง แต่ถ้าถามคนอินเดีย พวกเขาก็จะบอกเป็นเรื่องจริง ซึ่งก็ได้มีกลุ่มคนที่ทำการพิสูจน์กัน และพบหลักฐานอะไรบางอย่าง หากใครที่เคยอ่านตอนบุกกรุงลงกา ที่พระรามสั่งให้ลิงขนหินมาถมทะเลเพื่อยกทัพไปยังกรุงลงกา ปรากฏว่ามีสถานที่เหล่านี้จริงๆ โดยกรุงลงกาปัจจุบันก็คือศรีลังกานั่นเอง ในคัมภีร์มหาวงศ์ของศรีลังกาได้กล่าวไว้ว่าเกาะศรีลังกาเป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่าที่เรียกว่ายักษาและนาค ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมอาศัยอยู่ที่นี่ ก่อนที่ชนชาติอินโดอารยันจะอพยพเข้ามาตั้งรกรากที่เกาะแห่งนี้ ส่วนสะพานข้ามกรุงลงกานั้นก็มีจริงๆ โดยนาซาได้มีการถ่ายภาพบริเวณช่องแคบระหว่างอินเดียและศรีลังกาที่มีชื่อว่าพักสเตรท และพบสะพานของพระนารายณ์จริงๆ เป็นหินที่มาวางเรียงกันเชื่อมสองประเทศยาวกว่า สี่สิบแปด กิโลเมตรซึ่งปัจจุบันถูกเรียกว่า Adams Bridge พิสูจน์แล้วว่ามีอายุกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ปี และไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งยุคนั้นยังไม่มีมนุษย์ มีแต่โฮโมอิเล็กตัส ครึ่งคนครึ่งลิง เป็นไปได้ไหมครับว่ามีการรบกันระหว่างยักษา ซึ่งเป็นชาวศรีลังกาเดิมกับโฮโมอิเล็กตัส ถ้าอย่างนั้นใครกันคือพระรามผู้มีศรวิเศษ จริงๆแล้วยังมีเรื่องราวอีกมากมายทั่วโลกที่เกี่ยวกับยักษ์แต่ไม่ได้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน บ้างก็จริง บ้างก็ปลอม หรือไม่ก็ถูกทำให้ไม่น่าเชื่อถือ รวมถึงมักจะมีหน่วยงานบางหน่วย รีบเข้ามาเก็บหลักฐานทั้งหมดไปทันทีที่มีคนพบโครงกระดูก หรือเครื่องใช้เหล่านั้น เพราะอาจจะขัดต่อคำสอนของบางศาสนาและความเชื่อต่างๆ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงเรื่องไม่กี่เรื่องที่พอจะมีหลักฐาน อับดุลนั้นมีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลต่างๆให้ได้รับชม ส่วนจะเชื่อหรือไม่นั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลครับ